ท่านผู้ช่วย ปลัดกระทรวงต่างประเทศ ท่านผู้อำนวยการกอง พี่น้องข้าราชการ พี่น้องทหาร พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ ผมตั้งใจที่จะนำคณะมวลมหาประชาชน มาพูดคุยกับพี่น้องข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ ทราบอยู่ก่อนแล้วว่าข้าราชการส่วนใหญ่ ไปอยู่ที่โรงแรม สุโกศลหรือสยามซิตี้ แต่ว่าผมไม่ประสงค์ที่จะไป ชุมนุมอยู่ที่หน้าโรงแรมเพราะว่ามันจะเดือดร้อนกับบรรดาแขกของโรงแรมที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยและส่วนใหญ่เป็นชาวต่างประเทศ ผมก็คาดว่าที่ทำการของกระทรวงต่างประเทศก็น่าจะมีข้าราชการอยู่ สักจำนวนหนึ่ง แต่ว่า เมื่อสักครู่ได้คุยกับท่านผู้ช่วย ปลัดกระทรวง ท่านบอกว่า มีข้าราชการอยู่ไม่กี่สิบคนเท่านั้น ที่เข้ามาเอาเอกสาร มาเก็บเอกสาร ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่อื่นทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม ผมได้ เรียนกับท่านผู้ช่วย ปลัดกระทรวงว่า ขอให้ช่วย ประสานงานกับท่านปลัดกระทรวง ผมมีความตั้งใจ ที่จะปรึกษาหารือกับท่านปลัดกระทรวง มีเรื่องที่เรา จะต้องช่วยกันดูแลแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือเรื่องที่ไอ้ปึ้ง มันเสลอ มันไปเชิญ เลขาธิการสหประชาชาติจะให้มาช่วยแก้ปัญหาของประเทศไทย พ่อมันไม่สั่งสอนเลยว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องบอกกับพี่น้องครับว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้เลย มันเสียเกียรติภูมิของประเทศไทย นี่มันเรื่องภายในประเทศไทย มันไม่มีเรื่องอะไรที่สหประชาชาติจะต้องเข้ามายุ่งย่ามกับเรื่องภายในของประเทศไทย เรื่องของประเทศไทยต้องเป็นเรื่องที่คนไทย แก้ไขปัญหากันเอง ผมบอกแล้ว ว่าถ้าจะเจรจา ไม่ต้องใช้คนกลาง เอานางดอกไม้มาคนเดียวนั่งกับผมต่อหน้าทีวีและพูดต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศเรื่องมันก็จบแล้ว แล้วจะเอาบัญชีมูลเลขาสหประชาชาติมานั่งอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับนางดอกไม้ทำหอยหลอดอะไร เลขาธิการสหประชาชาติจะไปรู้เรื่องเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังการเมืองของประเทศไทยมากกว่าคนไทยที่ไหนไม่มีทาง แล้วนางดอกไม้กับเลขาสหประชาชาติมันจะพูดภาษาอะไรกันมันถึงจะรู้เรื่อง ขนาดเราพูดภาษาไทยกับมันแท้ๆพูดมาตั้ง5 เดือนแล้วมันยังโง่อยู่เหมือนเดิมฟังไม่รู้เรื่องเลยสักนิดเดียว ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องข้าราชการกระทรวงต่างประเทศนะครับ ผมเคย ทำงานร่วมกับข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ระดับปลัดกระทรวง ระดับเอกอัครราชทูต ระดับอธิบดีกรมกองทั้งหลาย ผมต้องเรียนว่า ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ เป็นข้าราชการที่มีความรู้มีความสามารถเป็นเลิศกระทรวงหนึ่งในประเทศไทย เวลามีการประชุมกันระหว่างกระทรวง เวลาเรื่องบ้านเรื่องเมืองต้องปรึกษากัน ความเห็นของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ได้รับการเคารพได้รับการรับฟัง และ เราก็ให้การยกย่องนับถือว่า ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย เป็นข้าราชการที่ ทำภารกิจสำคัญสำคัญให้กับประเทศชาติมาโดยตลอด ตั้งแต่ ประวัติศาสตร์ที่เราได้มีการติดต่อกับประเทศต่างๆในโลก แต่ว่าวันนี้ เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ หม่นหมองลงไปแล้ว เพราะว่า ได้ตัวอุบาทมาเป็นเสนาบดีของกระทรวงนี้ ผมแนะนำข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านผู้ช่วยปลัด ทำแผนการโครงการสำคัญเอาไว้ ทันทีที่ผมไล่ไอ้ปึ้งออกไปได้เราจะทำบุญกระทรวงต่างประเทศล้างซวยกันขนาดใหญ่ ล้างซวยกันขนาดใหญ่เลย ทำความสะอาดกระทรวง อย่าให้เสนียดจันไรที่ไอ้ปึ้งมันพาติดตัวมาเหลือค้างอยู่ในกระทรวงต่างประเทศแม้แต่นิดเดียว ขอให้พี่น้องข้าราชการกระทรวงต่างประเทศอดทนอีกนิดเดียวครับ ผมเรียนกับพี่น้องข้าราชการว่า นางดอกไม้และสมุนบริวาร ไม่สามารถที่จะยื้อยุดอำนาจเอาไว้ได้อีกนานเท่าไหร่แล้ว กำลังนับถอยหลังไปสู่จุดจบแล้ว เดสมาเร่แน่นอนนางดอกไม้นี่ไปไม่รอด ถ้าไม่จบเฮ เพราะปปช.ก็ต้องจบเฮเพราะศาลรัฐธรรมนูญ หรือบางที เจอส้นตีนพวกเราเฉาตีนตายซะก่อนแล้ว ผมเรียนกับท่านพี่น้องข้าราชการนะครับ เราไม่สามารถจะปล่อยให้แก๊งโจร ตกดี ปล้นสะดมประเทศชาติต่อไปได้ เพราะความเสียหายย่อยยับของประเทศนั้น พวกเราประชาชนข้าราชการ จะต้องเป็นผู้ซ่อมแซม ฟื้นฟู เสียหายมากก็ต้องออกแรงมากเสียกำลังมากในการฟื้นฟู เพราะฉะนั้น จำเป็นครับที่เราจะต้องให้ แก๊งโจรของนางดอกไม้นี่ออกจากอำนาจโดยเร็วที่สุด ท่านผู้ช่วยปลัดท่าน ผู้อำนวยการกองที่เคารพรักทั้งหลายบอกเพื่อนเพื่อนข้าราชการด้วยครับว่า แก๊งโจรแก๊งนี้ ไม่มีอนาคตแล้ว เรื่องที่มันพยายามจะไปเลือกตั้ง เพื่อใช้ การเลือกตั้งเป็นบ่อวิเศษ ชุบตัวเองล้างตัวเองแล้วจะกลับมามีอำนาจนั้นปิดประตูตายได้เลยเพราะพวกผมไม่ให้เลือกตั้งแน่นอน คราวที่แล้ว เลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์ ที่เขาทำไม่สำเร็จก็ฝีมือกปปส.ทั่วประเทศและในกรุงเทพนี่แหละครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะ เพราะไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้พร้อมกันทั่วประเทศได้ รับรองการันตีได้ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปก็โมฆะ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 